แย่งกันซื้อให้ทันนะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปเท่านั้นฮะ กับ POCO F3 ครับ ในราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ราคานี้นะฮะคุณจะได้ไปเลยครับ หน้าจอใหญ่เป็น AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling Rate ครับ ซี พี ยู ตัวท็อป Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ที่รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก โอ้โห ในราคานี้ได้ด้วย แรม หก กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะฮะ ลำโพงคู่รองรับ Hi-Res Audio Hi-Res Wireless Audio แบตเตอรี่ใหญ่จุใจมั้ง แล้วก็ในส่วนของชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับ ที่ผมต้องบอกว่าเขาให้อะแดปเตอร์ชาร์จเร็วมาในกล่องด้วยนะฮะ ฝาหลังสวยงามเงาฉ่ำอย่างนี้ กระจกหน้าจอเป็น Gorilla Glass ไฟว์ ในช่วงโปรโมชั่นนี้นะฮะ มีรับประกันจอแต่ หก เดือนอีกด้วย และปกตินะครับ ก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องถึง สิบห้า เดือนฮะ รับประกันศูนย์ไทยนะจ๊ะ สุดยอดจัดเต็มขนาดนี้นะฮะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น กดสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปนี้เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไป แย่งกันเองนะจ๊ะทุกคน ไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review กับผมพัฒนะฮะ อย่างที่คุณเห็นเลยครับว่าเจ้า POCO F3 ตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมสเปคที่เทพมากๆเลยนะฮะ ลองมาดูนิดนึงนะครับกับตัวของการ์ดนะครับที่ผมปริ้นออกมาตรงนี้นะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับ เริ่มต้นนะครับคือหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ AMOLED ระดับ อี โฟร์ นะครับ สีสันหน้าจอเนี่ยต้องเรียกว่ามีความสวยงามฉ่ำอย่างมากๆเลย ผมลองเอาไป test ดูแล้วแหละ ต้องบอกว่าโอ้โห เปิดคอนเทนต์สีสดๆเนี่ยสวยงามมากนะครับ หน้าจอนี้เป็น หนึ่งร้อย เออเป็นตัวของ Full เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling Rate ครับ นี่เห็นไหมสวยงามนะครับ แล้วมุมมองตัวหน้าจอเนี่ยกว้างมากๆเลย กระจกนะครับเป็น Gorilla Glass ห้า นะครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยเป็นกระจกที่เงาฉ่ำมากๆเลย มาดูฝาหลังกันจ้ะ นี่ครับ สวยงามมากๆฝาหลัง โอเคแหละว่ามันอาจจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายหน่อยนะครับ เพราะมันเงาแบบเงาเป็นกระจกจริงๆอ่ะ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็กล้องหลังที่ให้มา สาม ตัวนะครับ พร้อมกับไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ที่เป็นแบบ directional นะครับ สามารถบันทึกเสียงที่บริเวณการถ่ายกล้องหลังเนี่ยได้เที่ยงตรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟแฟลช แอล อี ดี ตรงนี้นี่เองฮะ ตัวนี้นี่ ห้าจี นะจ๊ะ ห้าจี จ้ะ การใส่ซิมการ์ดนะครับ รองรับเป็น สอง ซิมนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะจ๊ะ เราที่ทดสอบมาเนี่ยก็คือขึ้น ห้าจี นะครับ ส่วนรีวิวเต็มๆ เดี๋ยวรอกันพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาอัปโหลดให้ชมกัน พอเชื่อมต่อต่างๆ ให้มานะครับ ก็ไม่มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แต่ ไอ อาร์ Buzzer มีให้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม กับหน้าจอใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนี้ ผมว่านะตัวนี้รู้สึกว่าเบานะ รู้สึกได้เลยว่าถือค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ก็ด้วยความที่มันก็เกือบเกือบสองขีดนะครับ แต่ว่าหน้าจอใหญ่มันก็รับได้อยู่นะฮะ ส่วนของหน้าจอนี้นะครับเป็นหน้าจอ dot display นะครับ ที่การเจาะรูมันเนี่ยเล็กมากนะครับ เพียงแค่ สองจุดเจ็ดหก มิลลิเมตรเท่านั้น เมื่อเทียบกับเรือธงนะครับ อีกค่ายหนึ่งที่เป็น ยี่สิบเอ็ด อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ พูดไม่ได้นะครับ ตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีขนาดรูตรงนี้นี่ใหญ่กว่านะครับ ดังนั้น F3 ตัวนี้ถือว่าให้รูตรงนี้มาเล็กนะครับ ทำให้การแสดงผลของหน้าจอเนี่ยแสดงได้อย่างเต็มที่ไม่บดบังหน้าจอเท่าไหร่เลย ทีนี้มาดู spec sheet นะฮะ ที่ผมปริ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ เริ่มต้นนะฮะก็อย่างตัวนี้นะครับก็คือ POCO F3 นะครับ นี่ครบอย่างที่เราบอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ถ้าอัพเป็น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ เรียกว่าสุดเลยนะ ก็คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สุดจริงเลือกเอาเลยครับ ต่างกัน สองพัน บาทนะครับ อยากไปสุดก็ไปตัวท็อปนะฮะ แล้วก็ในส่วนของสเปคภาพรวมเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับตัวของ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ Clock Speed สูงสุดนะครับที่ สามจุดสอง เลยนะฮะ เยอะมาก AnTuTu Benchmark ที่ หกแสนสี่หมื่น คุณพระ ลอมอะไรตามนี้อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Liquid Technology หนึ่งจุดศูนย์ Plus อีกด้วยนะครับ ต่อไปยังไม่พอฮะ หน้าจอที่ผมบอกนะครับว่าเป็นระดับ อี โฟร์ AMOLED ครับ ตัวนี้เนี่ยให้ความสว่างสูงสุดที่ หนึ่งพันสามร้อย nit เลย รองรับ True Color รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ มีตัวของ เอ็ม อี เอ็น ซี นะครับ เอ็ม อี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเหมือนแทรก frame rate นะครับ เวลาที่เราดูตัวของคลิปต่างๆนะครับ แล้วรู้สึกว่าคลิปเนี่ยมันมี frame rate ที่ไม่เยอะนะครับ เอ็ม อี เอ็ม ซี ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม frame rate นะครับ ให้วิดีโอแล้วเนี่ยดู smooth มากขึ้นนั่นเองครับ ยังไม่พอฮะ ดูสเปคต่อครับ เขาจะมาพร้อมกับตัวของ X Acid Linear Motor นะครับ คือการสั่นสะเทือนแบบผู้ดีมากขึ้นนะครับ เกม Turbo สี่จุดศูนย์ มีนะจ๊ะ Dolby Atmos มี Hi-Res Audio Hi-Res Audio Wireless Duo Speaker นะครับ อันนี้บอกไปแล้วนะฮะ ขนาดบางนะครับ เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของสีนะครับ มี Night Black กับ Arctic White นะครับ ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์มีให้นะครับ ในกล่อง Finger Scan ที่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ แต่หน้าจอเป็น AMOLED นะครับ แบต สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็เยอะจริงๆฮะ ในส่วนของกล้องหลังนะฮะ ต้องบอกว่ากล้องหลังนี้เนี่ยให้มา สาม ตัวนะครับ กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดสอง นะจ๊ะทุกคน Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลครับ แล้วก็มี tele macro นะครับ ที่ auto focus macro ได้ที่ระยะ สามถึงเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองฮะ นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีอีกมากมายครับ Audio Zoom นะครับ ทรี ดี Sound นะครับ ต่างๆอีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังแล้วกัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขายได้ไงวะ และแบรนด์อื่นจะเดินยังไง แต่ถ้าถามว่าเกิดแบตเตอรี่ที่ให้มา สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์พูดไม่ผิดนะ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์เป็นอย่างไร ตอบตรงๆฮะ ไหลไหลนะครับ เครื่องแรงนะครับ จอใหญ่ AMOLED แถมรองรับ ห้าจี ด้วย ก็คงเป็นธรรมดา แลกกันนิดนึงนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จไวมีให้ ดังนั้นเนี่ย ไปชาร์จที่ทำงานเอา ไปชาร์จบนรถเอา หรือใครขี่เป็นแบบพี่ไรเดอร์ต่างๆเนี่ยคงจะมีที่ชาร์จอยู่แล้วเนาะ หน้าจอนี้ยังไม่ได้ test กลางแดดนะครับ แต่เชื่อว่าด้วยความเป็น Xiaomi อะ POCO อะมันน่าจะทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ AMOLED แล้วก็กลางแดดแบบนี้ในรุ่นเก่าๆเคย test ไปแล้ว ไม่เคยมีรุ่นไหนมีปัญหานะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนไปดูเรื่องของภาพถ่ายกันนิดนึงนะฮะว่าภาพถ่ายผมถ่ายมาเป็นอย่างไรบ้างครับกับ POCO F3 ตัวนี้ นี่จ้า นี่คือภาพถ่ายระยะใกล้นะครับ ว้าว macro นะฮะ tele macro ถ่ายมานะครับ สามถึงเจ็ด เซนติเมตร auto focus มานะครับ อันเนี้ยมันยังเป็น demo อยู่เครื่องนี้ที่ผมได้มานะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องภาพนิ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เอามาวัดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะผมยังรู้สึกว่าการวัดแสงบางครั้งเนี่ยมันก็ยังมีแปลกๆอยู่นะครับในเครื่อง demo ใน ROM demo ตรงนี้ครับ แต่สิ่งที่ชอบคือหน้าจอนี้เนี่ยเห็นปะ เรียบเนียนนะครับ รูนิดเดียวเอง เล็กมากๆ ติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยถ่ายภาพต่างๆมานะครับ สวยงามนะครับ เลนส์ ultra wide ถ่ายได้กว้างดีนะครับ ความคมชัดของ ultra wide ก็ถือว่าใช้งานได้จริงครับ นี่ เห็นปะเออเนี่ยสีของ ROM ที่ผม test มาเนี่ย มันอาจจะมีความผิดเพี้ยนบ้างนะครับ ลองดูในส่วนของความคมชัดให้พอสังเขปแล้วกัน ต้องใช้คำนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการกันสั่นวิดีโอนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีโหมดกันสั่นวิดีโอให้ผมเปิดให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ แต่จากการที่เราลองตรงนี้เนี่ยอ่ะลองดูพร้อมกันครับว่าเป็นอย่างไร นี่นะ ผมจะเดินไปนะครับ เดินขึ้นบันไดนะจ๊ะ เนี่ยเสียงชัดเจนมาก เห็นปะการกันสั่นถ้าเดินแบบนี้นะครับ ผมว่ามันก็ยังได้อยู่นะครับ อ่าทีนี้วิดีโอจะรองรับสูงสุดนะครับที่เป็น โฟร์ เค อีกด้วย นี่ถ่ายมาได้เลยนะครับ กล้องหลัง โฟร์ เค แล้วก็ในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ คุณสามารถปรับเลนส์ได้ด้วยนะฮะ จะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับ จะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า สอง เอ็กซ์ นะฮะ ก็สามารถปรับได้ แต่ว่าปรับหลังถ่ายไม่ได้นะครับ ต้องปรับก่อนถ่ายนั่นเอง โอเค พรีวิวเบื้องต้นประมาณนี้ครับ กับตัวนี้ฮะ POCO F สาม นะครับ สั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปเท่านั้นนะฮะ เรียกว่าแย่งกันหน่อยแล้วกันนะครับ ของน่าจะมีไม่เยอะ โอเค เจอกันคลิปหน้าฮะว่าจะเป็นรีวิวตัวนี้หรือว่ารีวิว POCO ตัวไหนก็ตามนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมถามใต้คอมเมนต์นี้ฮะ เดี๋ยวเรามาตอบกันนะฮะ การเล่นเกมมีอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ไปละทุกคน ฝากซื้อฝากสั่งกันด้วยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดี ฝาก subscribe ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากทุกอย่างด้วย สวัสดีครับ